สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้อง
จะกลับแม่ค่ะ
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ตั้มกับน้องของขวัญค่ะ จะพามากินหมูสะเต๊ะจ้ะพี่น้องจ๋า พอดีเพิ่นบอกว่าแม่หนูอยากกินหมูสะเต๊ะเพิ่นว่าจั่งซี้น้อยๆก็ฮู้จักบอกว่าอยากกินหมูสะเต๊ะ อันนี้อะไรคะ ของชอบใคร
ก็คือ
ของหนู มาค่ะมา หมูสะเต๊ะ วันนี้เรามากินห้าสิบไม้เนาะ อืม จิ้มได้เลยเหรอคะ <laughs> เออ นี่มันพี่น้องค่ะ อ่ะ โอเค นี่ไง เดี๋ยวโชว์น้ำจิ้มหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ
นี่น้ำจิ้มค่ะ
โอ้ยขอ
โอ้ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนี่ อุ้ย แซ่บมาก มันแบบมันทั่วแห้งค่ะพี่น้อง
กินเร็วนะ
กินแล้วนะ จัดเลยลูกจัดเลย
อืม
<laughs> อร่อยไหม อืม น้ำจิ้มอาจารย์ ต้องทำเอง อืม อร่อยมาก อืม อร่อยไหมคะ อืม อร่อยไหมมันเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม ของมากเบิดเฮือนเลยพี่น้องค่ะ ทั้งของขวัญทั้งริบบิ้นเลย อืม พี่น้องขึ้นฮอดของขวัญจังเลย เออ เดี๋ยวลูกวันนี้หนูอยากถ่ายคลิปกับแม่หรือเปล่าชนะ แต่ริบบิ้นอะ ช่วงนี้เพิ่นโลกส่วนตัวเพิ่นสูงนะคะ เพิ่นกำลังสิเป็นสาว เพิ่นกินขนมปังเบิดมือแล้วต่างบอกหลายแผ่น ริบบิ้นไม่รู้ฝรั่ง
ก็ได้ค่ะช่าง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มาพูดด้วย คุณแม่ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
เดี๋ยวให้ค่ะ
โอเค กินผักด้วยเหรอคะ อืม เก่งค่ะ เยี่ยมเลย เรียก เรียกลุงปอน
อืมประมาณจริงเหรอคะคะ
หมูสะเต๊ะค่ะ ลุงปอน น้าไอ
ตอน
ซ์ แล้วก็ลุงหนุ่ย ป้าเบียร์ พี่สายฟ้า
แต่นอนดา
ใช่ วายุด้วย
น้องมาอยู่กินไม่เป็นลูกกระทะ
ทำไมอ่ะ
อืม
พี่ดากอนด้วยค่ะ พี่ดากอนแล้วก็คุณตาคุณยายด้วย
อยากกินแกง
อืม แกงเหรอคะ ได้ไหมลองดู เผ็ดไหม
น้ำ
เผ็ดไหมคะ งั้นเอา เอามันเอาอันใหม่ให้ได้ลูกเด้อ
น้ำน้ำ
อืม แม่ขอโทษค่ะ แม่ไม่เอาแกงอะไรมาให้นะ ขอโทษนะ เดี๋ยวแม่มาให้มา
อืม อืม
มาแล้วค่ะ โอเค อ่ะแตงค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่เอาเจงอันนี้นะคะหนูเผ็ด
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แม่ขอโทษนะ แม่จะมาเอาให้ เอามาให้แล้วค่ะ
อืม
อืม เผ็ดไปหน่อย
แม่เจงใหญ่เหรอคะ
ใช่ค่ะ อืม อร่อยไหมคะ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยซิว่า
อืม
มันเป็นยังไง น้ำจิ้มอร่อยมาก อือหือ อ่ะ ตอนนี้จะกินหมดกี่ไม้ดี โอ้โห มันจะแทงตาแม่นั่นน่ะ อือหือ อืม อืม
โอ้ขอโทษค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อืม ง่ายมาก ฝนตกจ้ะพี่น้อง เนี่ยเขาก็ตัดไปเงี้ยเดียว ฝนตกอยู่ดิ ตามซื้อมาแบบเป็นแพ็คนะคะ สั่งเอามาอบเอา สะดวกสบายคือ
อืม
อร่อย เวลายาเพิ่นกิน ยาเพิ่นสิมักเอาน้ำจิ้ม มาเทใส่นี่นะคะพี่น้อง อืม ผสมกัน อืม น่ากินมันก็สดเอา อืม หมูสะเต๊ะมันอร่อยมากกินกันเนี่ย อืม <coughs> น้ำจิ้มไม่น่าแซ่บพี่น้อง อร่อยไหมคะ เจ้าใหม่เหรอเนี่ยไม่จะบอก
เยอะ
<laughs> น่ากิน อ้ำ อ้ำอืม
อือ
อืม มาเดี๋ยวแม่ แม่ทำให้นะ เดี๋ยวแม่ทำให้เพราะเดี๋ยวไม้มันจะแทงนะลูกเนาะ อืม อึ๊บ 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 อ๋อ โอเค นี่ได้แล้ว ไปได้ใกล้ๆนะคะ
เปรี้ยว
อ่ะ
เปรี้ยวแม่ไม่ไม่ไม่
แม่เปรี้ยวแล้ว แม่กินนะ อืม เอาเลย อืม ท่านผู้ชมยังไม่เห็นเลย ชัดๆเหรอ แม่เอาสองไม้เลย อือหือ อือหือ ว้าว อืม
แม่หนูส่งลูก
อืม ทำไม
เอ๊ะอืมแล้ว
อือหือ
อืมน่ะเออ
อืม
อืมใครเอาไปแค่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ อันนี้อมให้คุณปู่
ของคุณปู่
ค่ะ
อืมเรียกคุณปู่หนูหายไปไหนอ่ะ เอาคุณปู่หายไปไหนอ่ะ
คุณปู่ไปธุระค่ะ
แล้วเขาทำไมคุณปู่ทำไมกินกินตูฮาระน่ะ
หืมคุณปู่ไม่กินหมูกระทะ
ฮะ
เดี๋ยวคุณปู่ก็กลับมาค่ะ แม่ทำไปให้เยอะเลย
คุณปู่ทำไม่เดียว
อืมใช่ คุณปู่กินนิดเดียว หืม อร่อยไหมคะ มาด้วย อืมเก่งจังเลย อืม อร่อยไหม
อืม
กินผักเก่งค่ะ ผักก็เป็น อือ กินเก่งพวกนี้ อ่าวังเว้น เอาทุเรียนมา เพิ่นดอกงาเพิ่นเอาเขาในในกล่องไว้แม่นบ่ เราบอกว่า แม่จ๋า หนูได้กลิ่นเหมือนทุเรียนจังเลยอะแม่หนูขอกินสักชิ้นได้ไหมอะมันหอมมากเลยเพิ่นว่าทุเรียนของชอบใครคะ
อืม
ใช่เหรอคะ อืมไม่ได้กินอร่อยไหม อร่อยยังไงอร่อยต้องทำไงชูชูชูนิ้วยังไงคะ เยี่ยมเลยเหรอ
อืม
เยี่ยมเลย อืม
ครับ อืม
อืม ตำอบเอาพี่น้องคะอบเอา มักเอ่อมักใส่กะทิก่อนไม่งั้นมันแห้ง อืม อืมเข้ากันเยอะ มันจะมาจัด อืม มาก
อืมอืม
อืม
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมอืม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
อืม อืม อืม
อืมโอเค แตงมันก็มักกิน วันนี้แม่ชุดซื้อชุดอะไรให้หนูคะ
我我ชอบแบบใหม่
หืม เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง
อืม
กินให้หมดก่อนนะคะ อืม
อืม อืม
อืมโอเคกลืนให้หมดปากก่อนแล้วค่อยทานใหม่อันใหม่นะคะโอเคไหมเดี๋ยวมันจะติดคอนะคะโอเคไหมคะเคี้ยวให้เคี้ยวให้ละเอียดเนาะ อืม
อืม
อืมเก่งเลยเอาเลยจัดเลย
อืม
อืม อืม คุณย่ากับพี่วินจะกินพร้อมกันใช่ไหมคะ
อืม หนึ่งสองกัน
อืม
อืม อืม
เออ จะได้ค่ะ นี่เห็นไหม
อืม
นี่ของหวาน อืม นี่ไง
ไว้
อ่ะ มันมันหัวเอ้าเนี่ยเอ้า
เอา
ไม่เป็นไรไหม
ไม่ให้หน่อยอ่ะ
ได้ค่ะ อืมอ่ะโอเคได้ละอืม โอเคค่ะ โอเคโอเคเอามันมันมันอยู่แล้ว โอเค อืม อุ๊บอุ๊บ อร่อยไหมคะ เยี่ยมเลยใช่ไหม หนูคิดถึงพี่สายฟ้าไหมคะ อยากไปหาพี่สายฟ้าไหม
อืม
หืม อยากไปเที่ยวไหมเอ้า <laughs> เป็นไงบ้าง
อืม นี่ขอดูตาแม่ดูหน่อย
ฮะ ไม่เป็นไร
ทำไมตาแม่เออทำไมดูใจ
ไหนหนูทำดิให้ท่านผู้ชมดู หืม <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอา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 ไม่ทำไม่ทำมาแค่ตาเลียให้เบิ่ง
อืม
หืมเสียงอะไรอ่ะ ใครกดอ่ะ
ไม่ได้
ไม่กดเหรอ <laughs> อร่อยไหมคะ
อืมเอ้ย
อืม อืมอร่อยมาก เป็นยังไง อืมเป็นไง
เว้ยไม่ต้อง
ค่อยๆกินเลยมันจะติดคอนะคะ ค่อยๆกินนะติดคอดิ
เนี่ย
หนูไปโรงเรียนหรือยังคะ น้องวันคะไปโรงเรียนหรือยังคะ
โรงเรียนแล้วค่ะ
อืม สนุกไหมคะไปโรงเรียน
เอาขนมมาให้เพื่อนๆไปกินด้วยค่ะ
เป็นยัง
เอาขนมให้เพื่อนๆกินด้วยค่ะ
โอ้หนูเอาขนมเพื่อนๆกินด้วย
ค่ะ
เพื่อนๆซื้อยังนะ อืม
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษค่ะพูดมา
ขอโทษค่ะ
โอเค อืมอย่ายันเด้ หมู่ซื้อหยังเนี่ยจะจำซื้อหมู่อะไรอยู่บ่คะ ฮะ หืม อืม <laughs> อืมเดี๋ยวเอาค่ะ อืมคุณครูซื้อหยังคะโรงเรียน ครูชื่ออะไร
คุณครูชู ติวเที่ยวกูเด็ดให้ให้ให้ ให้
อ๋อต้องถือแย อืมโอ้
อืม อืม
มาคือหา
อืมอืมแบบ
โอเค ยังอยากไปเที่ยวที่ไหนนะอยากไปเที่ยวไส
อยากไปเที่ยวทะเล
อยากเที่ยวทะเลอีกเหรอเดี๋ยวไม้มันจะแทงมาแม่ขอเอาออกกัน
อืม
อ่ะเอาไม้ใหม่ไหม มา เห็นไหม
อืม
ขอบคุณค่ะ อยากไปเที่ยวทะเลเหรอ เฮ็ดจังได๋สิได้ไปต้องทำงานช่วยแม่นะคะโอเคบอ แม่นบอต้องทำงานช่วยแม่เนาะ แม่ทำอะไรแม่ไปของใช่ไหม
ของ
อืมได้ของ
อืม
หนูทำงานช่วยแม่ใช่ไหมคะ
อืม
เห็นงานหรือกวนคะ กวนแม่
จะไม่หก
อืมหกน่ากินเนาะ
เนย
อืม
อืมจะหกอ่ะ
อืมโอเคอ่ะอ้ำเลย
อืม อ่า
อ้ำ อืมอืมแล้วสร้างผักพี่น้องค่ะ นี่ลูกสาว ดื้อดื้อ ดื้อแห้งหมอหมอค่ะ อืม จะสร้างผักพี่น้อง ลูกสาวเนาะ เป็นบ่คะพี่น้องคนแรกนี่อ่าขี้อ่อนบ่เท่าไหร่แต่คนที่สองนี่ขี้อ่อนแห้งแม้แต่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะมันก็สิมักขี้อ่อนแบบอ่อนเฮานะคะ แต่ว่าริบบิ้นกับของขวัญเพิ่นก็อ่อนทั้งสองคนแหละเพิ่นเพิ่นมักแบบ เพิ่นเว้าม่วนเพิ่นเว้าหวานน่ะนะคะพี่น้อง คุณย่ากับคุณปู่พากันเว้าม่วนเพิ่นสอนตั้งแต่น้อยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมแซ่บอยู่บ่
เนี่ ยอย่ามันจะหก
โอเคโอเคค่ะแม่แม่จัดการให้นะ
อืม
โอเคแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ บอกเบิ้งแซ่บบ่ค่ะ พูดดีๆค่ะต้องพูดด้วยค่ะแซ่บค่ะ
เทียบค่ะ เทียบค่ะ
โอเค แซ่บแห้งบ่ แซ่บแห้งเลยเหรอ
เก็บฟอง
ฮะแซ่บแห้ง
เทียบแห้ง
แซ่บแห้ง
เทียบแห้ง
เอาไหม แซ่บแห้งอ่ะเฮียใส่ตะกัวหอมเนี่ย โอเควันนี้แม่ซื้อชุดอะไรให้นะ
ดูชุดกะอาชุมบ๊บบ๊บ
สู้ยังเกาะ พูดซูกะเหรอ
อืม
อืม มา เดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่านะลูกนะเราไปกินต่อนะคะ
ไม่ จะปิดคลิป
ค่ะอ่ะเราปิดคลิปเลยค่ะอ่ะเราปิดคลิปก่อน
คลิป ค่ะ
อ่ะ พี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ตามกับน้องของขวัญกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามกับน้องของขวัญนั่นด้วยจ้าพี่น้องจ้ากะกราบขอโทษขออภัยที่กินมุ่มม่ามการกินบ่สุภาพหรือว่าวุ่นวายในจักหน่อยนะพี่น้องนะดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เอาความน่ารักสดใสของเด็กหน่อยมาฝากค่ะพี่น้องค่ะอันว่ามือในคลิปนี้ค่ะพอกันคลิปหน้าได้จ้าเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
พูดหนูมองกล้องด้วยสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย